คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการเดินรถไฟในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ให้การบริการตามปกตินะครับหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายได้ลอบยิงป้อมตำรวจที่บริเวณสถานีรถไฟโคกโพทำให้อาคารของสถานีรถไฟได้รับความเสียหายนอกจากนี้คนร้ายก็ยังได้ลอบวางระเบิดรางรถไฟที่ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาทำให้รางรถไฟได้รับความเสียหายเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ซ่อมแซมรางรถไฟเสร็จวันนี้ก็ได้เปิดให้บริการเดินรถตามปกติครับ การเดินรถไฟในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งขาขึ้นขาล่องก็ได้กลับมาให้บริการตามปกติจนถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่สถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งได้มีกลุ่มคนร้ายกราดยิงใส่สถานีรถไฟปัตตานีที่หมู่ที่สี่ตำบลโคกโพจังหวัดปัตตานี ทำให้อาคารของสถานีรถไฟถูกยิงได้รับความเสียหายหลายจุดโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนอกจากนี้คนร้ายก็ยังได้ลอบวางระเบิดรางรถไฟที่กิโลเมตรที่ หนึ่งพันสี่สิบ ระหว่างเส้นทางยะลาไม้แก่นหมู่ที่สี่บ้านนัดโต๊ะมงตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาทำให้รางรถไฟได้รับความเสียหายไม่สามารถใช้งานได้เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับซึ่งทางสถานีรถไฟยะลาก็ได้หยุดเดินรถชั่วคราวไปยังสถานีรถไฟสุไหงโกลกเป็นเวลาสองวันในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรถไฟจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟเพื่อขนถ่ายผู้โดยสารด้วยรถยนต์โดยสารต่อไปล่าสุดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ของการรถไฟก็ได้เข้ามาซ่อมแซมจนแล้วเสร็จและสามารถกลับมาเปิดให้เดินรถได้ตามปกติ สำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ที่สถานีรถไฟยะลาก็ได้มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาและใกล้เคียงนะครับ ไปใช้บริการตามปกติและก็ยังเชื่อมั่นในความปลอดภัยโดยรถไฟขบวนแรกที่เข้ามาเทียบชานชาลาเพื่อที่จะไปยังสถานีรถไฟสุไหงโกลกก็คือเป็นรถไฟท้องถิ่นขบวน สี่ห้าสาม ยะลาสุไหงโกลกและขบวนรถไฟท้องถิ่น สี่ห้าหก ยะลานครศรีธรรมราชซึ่งมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันเต็มทั้งขบวนท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อสบนรถไฟรวมทั้งการสแกนวัตถุต้องสงสัยก่อนเข้าตัวสถานีรถไฟยะลาอีกด้วย ครับการวางระเบิดรางรถไฟหรือว่ามีการก่อเหตุความไม่สงบการก่อเหตุต่างๆกับขบวนรถไฟเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าโดยชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องใช้บริการของการรถไฟนะเพราะว่าราคาค่าโดยสารค่อนข้างที่จะถูกนะครับและก็ที่สำคัญครับ พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในความปลอดภัยของรถไฟแต่เมื่อได้เกิดเหตุการณ์คนร้ายมาลอบยิงหรือหรือว่าลอบวางระเบิดสถานีรถไฟอย่างอย่างเช่นที่ผ่านมาก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เองได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าว เอ็น บี ที ยะลานะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ